สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเที่ยวตลาดประมงพื้นบ้านครับ มาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะฮะแถวนี้ร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหาร ด้านหน้าก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ มีของขายเยอะแยะอาหารทะลงทะเล จุดเสี่ยงก็มีนะครับลอตเตอรี่ก็มีขายอยู่ตอนนี้หวยกำลัง วันนี้หวยออกนะฮะแต่ลอตเตอรี่ยังกำลังขายอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปชม ด้าน ด้านนี้กันทางเข้าทางเข้าโอ้ลอตเตอรี่ก็จะมีฮะ อันนี้เป็นถนนทางเข้านะครับ ถนนทางเข้านี่ครับเดี๋ยวเราก็เข้าด้านข้างนะไม่ได้เข้า ไม่ได้ไม่ได้เข้าด้านหน้าเข้าด้านข้าง เนี่ยลอดช่องสิงคโปร์ก็มีครับลอดช่องสิงคโปร์ลอตเตอรี่ก็มี ของขายเยอะแยะ หอยนางรม กระถินนะหอยนางรมแถมน้ำจิ้มแถมกระถิน ข้าวแตนอันนี้ก็ปลาหมึกแห้งครับปลาหมึกแห้ง
จากย่างร้อนๆจ้า
ปลาหวานงา
ย้านะครับลูกค้า อ่ามาบอกร้อยเดียวนะจ๊ะ
ข้าวหลามหนมจาก ร้านนี้ร้านข้าวหลามหนมจากครับ
จากย่างร้อนๆครับ
หนมจากหม้อแกงไข่หม้อแกงสี่สิบสี่ถาดร้อยห้าสิบหนมจาก
จากย่างร้อนๆจ้า
ร้อนร้อนหนมจากร้อนร้อนแม่วีนาหนมครกเอ้ยแม่ข้าวหลาม ข้าวหลามหนองมน นะฮะข้าวหลามหนมจากแม่วีนามะพร้าวอ่อนเผือก นี่กะปิกุ้งเคยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านขนมนะฮะร้านขนมเดี๋ยวเราไปดูอาหารทะเลดีกว่าอาหารทะเล นี่ก็ขนมจากเหมือนกัน ข้าวหลามเชิญชิมแม่ไข่ขนม ข้าวหลามนมจากขนมหม้อแกง น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็อาหารทะเลนะครับ หอยนางรมหอยนางรม แถมยอดกระถินน้ำจิ้ม หอยนางรมครับ อันนี้กระดองปูไข่ กระดองปู ปูไข่ ปูไข่น่ากินมากปูดองปูดอง นี่ปลาปลากุแลสด ปลากุแลสดครับ
แล้ว
ปลาจาระเม็ดปลาจาระเม็ด
เราก็มีนะครับ
ปลาจาระเม็ด ปลาเก๋าสด อันนี้ก็โอ้โหกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย กุ้งหรือกั้งกุ้ง โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนี่ปูครับปู โอ้โหสนใจกุ้งตัวนี้ ตัวเบ้อเร่อเลย
มังกรครับผม
กุ้งมังกรอ๋อกุ้งมังกร
นี่
โอ้โหกุ้งมังกร ตัวกี่พันเนี่ย
อันนี้ขายเป็นโลครับโลสองพันแปดร้อยครับ
ขายเป็นโล สองพันแปด ตัวกี่โลอ่ะ
สามตัวหนึ่งกิโล
สามตัวโล สามตัวโลนะครับ หนึ่งกิโลสองพันแปดร้อยบาทครับ น่ากินมาก อันนี้ก็กุ้งครับกุ้ง กุ้งจัมโบ้ ปูม้ากุ้งกุ้งกุ้งโอ้โหกุ้งกุ้งกุ้งทำให้เสร็จเลยชั่งกิโลเสร็จ ปลาหมึกครับปลาหมึก ปลาหมึกหอย หอยแมงภู่ปลาหมึกโอ้ปลา
นี่ทำอะไรนี่จ้า
จะย่างจะต้มทำได้หมด อันนี้ปูดองครับปูดอง ปูดอง หอย หอยหอยหอยดอง ปูดองหอยดอง ปูดองหอยหอยหวานก็มี ลาย ลายปูลาย อันนี้อะไรเอ่ย อืมปลาทูหอมปลาทูหอมปลาทูมัน ปลาทูหอมปลาทูมันครับ ปลาหมึก กุแลกุแลอ๋อปลากุแลอันนี้ทอดมันปลาอินทรี ทอดมันปลาอินทรีครับอันนี้ปลาหมึกครับเอ้ยไม่ใช่ปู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 แกะปูแกะ อันนี้ก็โอ้ยปูครับปู
พี่ปลาตัวใหญ่พี่เนี่ย
ปูม้าปูม้า
จัมโบ้พี่สี่ตัวโลขีดอ่ะ
ปูม้ายัง วิ่งได้โอ
เนี่ยหวาน้
ย
ไหลใหญ่เลยครับเป็นแน่นๆหวานๆเลยครับ
ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆครับ
แล้วก็มีห้าตัวโลครับมีหลายไซส์จากทุกไทยก็มีครับ
หกร้อยห้าสิบ อ๋อ หลายไซส์หลายไซส์
ไข่แน่นๆก็มีครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ที่รับหนึ่งรับด้วยครับ
ครับผม
แต่มันเป็นแข็งอีกเลย
น้ำแข็งก็มีเย็นๆ หอยเสียบหอยเสียบหอยเสียบหอยดอง ปู อ๋อหอยหอยหลอดหอยหลอด อันนี้ หมึก หมึกแห้งหมึกแห้งหมึกแห้ง กุ้งแห้งก็มีหมึกแห้งก็มีปลาปลาตัวละสองร้อยสิบขายเป็นตัวตัวละสองร้อยก็มีร้อยหนึ่งก็มี ขายเป็นโลก็มีขายเป็นตัวก็มีครับ กุ้ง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  กุ้ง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 ปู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 
ผักอยู่
หมึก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 
ขาวโคโค่
หมึกหมึกหมึก มีละมีสองสีนะสีแดงกับสีเขียว กุ้ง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 สดสดกุ้งสดสดกุ้งทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้ร้านกุ้งนะครับร้านกุ้งกุ้งสดสด กุ้งสดสด อันนี้ร้านเครื่องดื่มครับเครื่องดื่ม อันนี้หนมจากครับหนมจากข้าวหลามหม้อแกงหนมจากข้าวหลามหม้อแกง ร้านนี้ขายดีมากคนเยอะหนมจากหนมจากข้าวหลามหม้อแกงหนมจากครับอันนี้ข้าวหลามครับ ข้าวหลามห้ากระบอกร้อย แจงรอน อันนี้
ดูก่อนได้นะคะ
แมงดาทะเลฮะแมงดาทะเลไข่แมงดาทะเลยำแมงดา ปูม้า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 ครับปูม้าครับ
ห้าเยี่ยห้าร้อย
ไซส์ใหญ่ๆครับห้าร้อยยี่สิบครับ
จากไปยาก
โอ้โหเป็นๆเลยนะวิ่ง ปูไข่ก็มีครับ หอยดองครับหอยดอง ป้าเสียบกะปิกุ้งเคยป้าเสียบ
ก่อนได้นะ
อันนี้ปลาทูครับปลาทูครับ
แต่สี่ห้าเลย
แพ็คละห้าสิบบาทสองตัวสามตัวก็มีสี่ตัวก็มี สามแพ็คสี่สิบสามแพ็คร้อย โอ้ยปูนี่
มาเลย
ปูทะเลไข่ครับปูทะเลไข่
ไข่นะ ออยออย
ปูทะเลไข่ครับ
ขาย ปวดเท้า
ปูทะเลไข่ กรรไกรสแกนได้ที่แกะ ปูม้าได้ฮะนี่ ครีม ครีมแกะปูม้าแกะหอยแกะปูได้ นี่ครับที่แกะหอยแครง ที่แกะหอยแครงอันละสี่สิบกรรไกรแกะก้ามปูอันละหกสิบกรรไกรหกสิบ อันนี้ สี่สิบ อันนี้ หมึกแห้งครับหมึกแห้งร้านหมึกแห้งครับหมึกแห้งหมึกแห้ง หมึกแห้ง กุ้งแห้งหมึกแห้งกุ้งแห้งหมึกแห้งกุ้งแห้ง หมึกแห้งกุ้งแห้งอันนี้ขนมหวานครับขนมหวานร้านขนมหวานครับ หมึกเต่าทองก็มีครับหมึกเต่าทองก็มีสแกนได้
ไม่เขาเดินไปอีกแล้ว
แป้ง กุ้งแห้งกุ้งแห้งปลาหมึก หมึกแห้งหมึกแห้งหมึกแห้ง หมึกแห้งกะปิก็มีครับกะปิ กะปิปลา แห้งปลาข้าวสารก็มีครับขนมหม้อแกงครับข้าวหลามขนมหม้อแกงกับข้าวหลามนะ ข้าวหลาม
ห้าร้อย
Homemade by วาเลนเซียชุดละหนึ่งร้อยบาท วาเลนเซียนี่ ภาษาอะไรนะ วาเลนเซียชื่อคนใช่ไหม
ที่ร้าน
ชื่อร้านวาเลนเซียเป็นคนต่างชาตินะครับใช่ไหมวาเลนเซียในต่างชาติเนาะ <laughs> คนไทย คนไทยชื่อวาเลนเซียครับคนไทยกุ้ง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 ขาวกุ้งขาว หมึกหมึกหมึกโอ้ยหมึกหมึกหมึก หมึกหลอดหมึกเป็นๆดูได้ห้ามจับดูได้ห้ามจับ ระวังน้ำ ดำแตก น้ำดำแตกหมึกช็อตหมึกช็อตอ๋อนี่หมึกช็อตครับหมึกช็อต ตัวละร้อยยี่สิบหมึกช็อต เดี๋ยวเราไปด้านหน้าบ้างโอ้ด้านหน้าด้านหน้าติดถนนนะด้านหน้า ด้านหน้าติดถนน อันนี้ด้านหน้าขายผักครับขายผัก ขายผักสดๆด้านหน้าติดถนนเลยครับทางเข้า นี่ครับ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับ เดินซอยเดียวฮะเดินซอยเดียวก็หมดเวลาแล้ว เดินซอยเดียวเดินซอยเดียวพอ
เคยเป็นโลกว่าได้คือนะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ ตลาดประมงพื้นบ้านนะครับเนี่ยตลาดประมงพื้นบ้านสวัสดีครับ